สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้อ้อมจะพาเพื่อนๆมาทำการจุดธูปแล้วก็ท่องคาถาขอหวยนะคะขอโชคขอลาภกับต้นเศรษฐีวิลสันต้นใหม่ต้นนี้ของอ้อมนะคะ ต้นเดิมนี่ค่ะต้นนี้ที่เขาเคยให้โชคให้ลาภมาหลายๆงวดนะคะแล้ววันนี้คือเขาแตกหน่อแตกต้นใหม่แล้วก็อ้อมก็ได้ทำการมาผูกผ้าสามสีเพื่อเป็นการรับขวัญเขานะคะแล้วก็เป็นการบ่งบอกถึงความรักความเคารพนับถือบูชาเขาเพื่อที่จะให้เขาได้ให้โชคให้ลาภเราด้วยนะคะ อันนี้นะคะอ้อมจะให้ดูนะใบเขาเกิดใหม่คลิปล่าสุดที่อ้อมเพิ่งลงไปก่อนหน้านี้คือใบยังไม่กลางนะคะเขายังไม่กลางใบขนาดนี้อันนี้คือเขากลางใบแล้วนะคะแล้วก็เริ่มเป็นต้นขึ้นมานะคะเป็นต้นแล้วก็แทงใบมาแล้วนะคะเดี๋ยวรอให้เขาโตอ้อมจะค่อยขยายลงกระถางค่ะ น่าจะอีกไม่กี่วันนี้นะคะเพื่อนๆอันนี้เป็นธูปเก่านะเดี๋ยวอ้อมเอาธูปเก่าออกค่ะที่เคยขอเขาก่อนหน้านี้ตอนยังไม่ตัดยอดเขานะคะต้นนี้ให้โชคให้ลาภบ่อยมากๆนะคะเพื่อนๆเป็นต้นที่อ้อมเคยพาเพื่อนๆมาขอโชคขอลาภจากดอกของเขานะคะที่ว่านับดอกนับใบอ่ะเขาให้โชคให้ลาภบ่อยประมาณ5งวดนะคะที่เขาให้นะคะ 5-6 งวดเลยก็ว่าได้อันนี้ใบไอหน่อนี้ก็เริ่มแทงใบขึ้นมาใหม่นะคะเนี่ยคลิปก่อนหน้านี้ใบก็ยังไม่ได้ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ยังไม่ได้โผล่แล้วก็เขาก็จะมีน้ำใสๆเป็นหยดออกมาให้เห็นทุกเช้าเลยนะคะเพื่อนๆต้นเศรษฐีวิลสันจะเป็นแบบนี้นะเหมือนเขาคลายน้ำออกมาที่ใบเขาอะค่ะเพื่อนๆ ส่วนธูปที่อ้อมใช้จุดก็จะเป็น5ดอกนะคะใครจะใช้7ดอกหรือ9ดอกก็แล้วแต่แต่อ้อมใช้5ดอกค่ะเพราะอ้อมถือว่า ต้นไม้มงคลก็คือมีเทพารักษ์อยู่ในต้นไม้ก็คือก็เหมือนเจ้าที่เจ้าทางนะคะอ้อมก็จะใช้5ดอกค่ะนี่นะคะอ้อมจุดแล้วนะคะเสร็จแล้วอ้อมก็จะพาเพื่อนๆมา ท่องคาถาขอหวยจากต้นไม้มงคลของเรานะคะเพื่อนๆที่ดูอยู่ให้เพื่อนๆตั้งจิตนะคะแล้วก็ตั้งนะโม3จบค่ะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชานะมะพะทะจะภะกัสสะอิติสุขโต อรหังพุทโธนะโมพุทธายะปัทวีคงคาพระภูมิเทวาขมามิหังสัมปติชามิสัมปติชามิสัมปติชามิสาธุค่ะแต่ต้นเศรษฐีวิลสันต้นนี้ข้าพเจ้านางสาว เกิดวันนี้ข้าพเจ้าตั้งใจมาจุดธูป5ดอกและนำผ้าสามสีมาผูกให้กับต้นเศรษฐีวิลสันต้นนี้เพื่อเป็นการรับขวัญที่ท่านแทงหน่อใหม่แตกต้นใหม่ให้ข้าพเจ้าได้เชยชม ข้าพเจ้าขอให้ท่านได้โปรดให้โชคให้ลาภกับข้าพเจ้าและเพื่อนๆของข้าพเจ้าด้วยเถิดขอให้วันที่1กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ขอให้ข้าพเจ้าและเพื่อนๆของข้าพเจ้าที่เห็นคลิปนี้จงถูกหวยรวยเบอร์รางวัลใหญ่ๆมีโชคมีลาภรับเงินก้อนโตๆรับทรัพย์ก้อนใหญ่ๆด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในบ้านหลังนี้สิ่งไม่ดีสิ่งชั่วร้ายอย่าได้เข้ามาย่ำกายในบ้านหลังนี้เลยสาธุ ส่วนเลขในใจที่อ้อมได้งวดนี้นะคะ ก็คือเป็นเลขที่ได้จากต้นเศรษฐีวิลสันต้นนี้นี่แหละนะคะ เพราะว่าเขาแตกยอดขึ้นมาใหม่นะคะ มี3ยอดนะคะ คือมี3หน่อข้างบน แล้วก็มีจากที่โผล่มาจากดินในกระถางนี่อีกต้นหนึ่งนะคะ เนี่ยนะคะก็จะเป็น อ้อมตีเป็นลำต้นเขาคือ1แล้วนะคะลำต้นของตัวแม่เนี่ยคือ1แล้วลูกๆอีกข้างบน3ข้างล่าง1คือปิบ4นะคะ1 4 4 1แล้วก็1 3 3 1นะคะงวดนี้ที่อ้อมตีไว้นะคะ เพราะว่าตั้งแต่ก่อนที่เขาออกดอกเขาก็ยังให้โชคให้ลาภตอนนี้ออกหน่อออกใบใหม่ก็ต้องให้นะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆก็ลองดูนะคะ นี่คือลู่ทางที่อ้อมแนะนำนะคะ เพราะก็มีเพื่อนๆถามกันมาเยอะว่างวดนี้อ้อมมีเลขเด็ดไหมอ้อมก็มีนี่แหละค่ะอ้อมก็เลยมาบอกไว้นะคะ ขอให้มีโชคมีลาภถูกหวยรวยเบอร์กันทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ